สวัสดีค่ะ พบกับเก๋นะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford เจริญนครนะคะ วันนี้เก๋อยู่กับ Next Gen Everest รุ่นสปอร์ตนะคะ คันนี้นะคะมีการบวกแพ็กเกจมาด้วยนะคะ ราคาตัวรถนะคะ พร้อมแพ็กเกจนะคะ 1,565,000 บาทนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะ ในตัวของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้า 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะคะ คันนี้นะคะแต่งสวยๆหล่อๆเลยนะคะ กับชุดวิกเตอร์นะคะ แล้วก็เปลี่ยนในตัวของลายแม็กเป็นแม็ก 20 นะคะ ล้อล้นๆนะคะ เดี๋ยวเก๋พาไปนำชมค่ะ มีการเปลี่ยนนะคะ ทั้งตัวกระจังนะคะ แล้วก็เป็นชุดด้านล่างนะคะ ชุดกันชนนะคะ เป็นของวิกเตอร์นะคะ ชุดวิกเตอร์นะคะ มีแบบนะคะให้ลูกค้าเลือกนะคะ คันนี้เลือกนะคะ เป็นตัวกระจังนะคะ เป็นซีกๆตรงกลางนะคะ พร้อมด้วยตะแกรงนะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะคะ ตัวไฟจิ๋วนะคะ เป็นไฟจิ๋วแบบเล็กนะคะ LED สีเหลืองนะคะ บนฝากระโปรงนะคะ เป็นคำว่า เอเวอเรสนะคะ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ เป็นชุดของตัววิกเตอร์นะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีเทาด้านนะคะ อันนี้สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลงตัวด้วยนะคะ ในชุดนี้ของวิกเตอร์นะคะ ตัวแพ็กเกจนะคะ มีกล้องหน้านะคะ 360 องศา มีเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหน้านะคะ ให้อีก 4 จุดเลยนะคะ ในตัวของกระจังนะคะ จะมีไฟ LED นะคะ ก็ติดนะคะสำหรับในตัวของเป็นไฟหรี่มาด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ตัวไฟนะคะ ไฟของสปอร์ตนะคะ เป็นไฟ LED Multi Reflector นะคะ พร้อมด้วยไฟวิ่งกลางวันนะคะ ในรูปแบบของ C Cam ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ฝาครอบไฟหน้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ เป็นแบบ LED นะคะ ด้านข้างนะคะ มีการติดตั้งนะคะ ในตัวของคิ้วล้อนะคะ อันนี้ไม่ได้มากับชุดวิกเตอร์นะคะ อันนี้ลูกค้าทำขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นแบบ 4 นิ้วนะคะ เพื่อให้รับกับตัวยางของคันนี้นะคะ คันนี้เป็นล้อล้นๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้รับกับตัวยางนะคะ แม็กและยางนะคะ แม็กเป็นแม็ก 20 นะคะ เป็นลายของตัวแวมไพร์นะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เปลี่ยนเป็นไซส์ยางนะคะ 27555R20 นะคะ ตัวยางนะคะก็เป็นยางใหญ่นะคะล้อล้นๆออฟเซ็ตลบ 18 ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นเบรกคาลิเปอร์นะคะ เป็นครอบดอกนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ดิสเบรกนะคะ ในรุ่นของสปอร์ตนะคะ ก็เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ แล้วก็แพ็กเกจนะคะ จะมีกล้อง 360 องศานะคะ ไฟสองพื้นมีให้ลูกค้านะคะมีตัวจับจุดบอดให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ด้านข้างประตูนะคะ มีคำว่าสปอร์ตค่ะเอาหลังคานะคะ เป็นสีดำนะคะ ก็คือในรุ่นของตัวสปอร์ตนะคะ ก็จะเน้นเป็นสีดำนะคะ มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งเข้าไปนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ เบ้ารองมือกันรอยติดตั้งให้แล้วนะคะ ฟิล์มนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาครอบถังน้ำมันนะคะ ก็ติดตั้งให้ชุดครอบนะคะคันนี้นะคะ ติดตั้งให้รอบคันเลยนะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟแบบ LED Signature นะคะ เอกลักษณ์เฉพาะสำหรับในรุ่นของ Wildtrak เลยนะคะ แล้วก็คาดการณ์นะคะ เป็นตัวของ Everest นะคะ ชุดของตัว Victor นะคะ ทั้งบนและล่างนะคะ เป็นชุดของ Victor นะคะท่อหลอกนะคะสองฝั่งเลยนะคะ จะเหมือนเลข 8 เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ ชุดนี้เซ็นเซอร์ถอยนะคะ มีให้อีก 4 จุดนะคะ พร้อมด้วยกล้องถอยนะคะ อีก 1 จุดนะคะ ตัวฝาเปิดนะคะ ก็เป็นแบบ hands-free นะคะ ใช้งานง่ายนะคะ ในส่วนของการเปิดนะคะ จะเปิดทางตัวของฝากระโปรงนะคะ กุญแจรีโมทนะคะ หรือจะเป็นด้านหน้านะคะ หรือจะเป็นแบบ kick sensor นะคะ ก็ทำได้นะคะ แล้วก็ตัวการปิดฝากระบะท้ายนะคะ ยังสามารถนะคะ เป็นระบบป้องกันนะคะ Jam Protection นะคะ ป้องกันการหนีบให้ลูกค้าด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจในรุ่นของ e v e r e s t นะคะ หรือรุ่นอื่น ๆนะคะ ของตัว Ford นะคะ สามารถติดต่อหาเก๋ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0837131888 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่องทาง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford เกต Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เก๋ด้วยค่ะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ